สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมบล็อกกันนะครับ แล้วก็ไม่เจอกันมาอย่างยาวนานนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเล่นเกมบล็อกกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นแบบคลาสสิกก่อนนะครับ คลาสสิกก็คือผมเล่นใน Android ก็จะประมาณ มันก็จะเอ่อ มาให้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเล่นในพวก iPhone iPad อย่างเงี้ยมันจะ มันจะไม่มีหน้าแบบนี้นะครับ มันจะเริ่มต้นแรกเลย นะครับ ผมจะพาทุกคนไปเล่นนิดนึงนะ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไร อะ ตรงไหนอะ Good. ก็ประมาณนี้นะผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่นเก่งครับ แต่ว่าทุกคนถ้าจะเล่นเกมเนี่ย ปิดเน็ตดีกว่า ปิดเน็ตปิดเน็ต จะเล่นง่ายกว่านะครับ เกมนี้ก็กำลังมาแรงอันดับหนึ่งของ Play Store เลยนะ นี่ก็คือจะเป็นเมนูนะครับ เมนูกดตรง ฟันเฟืองนะครับ ของผมมันไม่ได้อัปเดตนะครับ ไม่รู้ว่าของทุกคนล่าสุดเป็นยังไง นะครับ ผมจะไป home นะ แต่อันนี้ก็เป็นแอด อะไรไม่รู้ เป็นด่านนะครับ ผมถึงด่านที่สิบสี่ ทุกคนถึงเล่นถึงด่านไหนมันก็มา พูดคุยกันนะครับ อืม แต่ละด่านมันก็มีสูตรของมันนะฮะ ผมว่า แต่ผมก็ไม่รู้หรอก ผมก็เล่นแบบนี้ปกติ ต้องพูดกดผิด ได้อยู่นี่ ครับในตรงนี้ ข้างหลังกันนะครับ อืม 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 โห ทุกคน ร้อย เอ้ย โอ้ ตรงนี้ได้นี่ เกือบแล้วเกือบแล้ว ไปลุยทุกคน ไปฮะ อีกเจ็ดดาวแล้วก็ว่าอีกสิบดาวแล้วก็อีกเจ็ด อีกเจ็ด เจ็ดรูปรูปอันนี้ฮะ มันเพลินดีนะทุกคน มันกำลัง นี่เลยกำลังฮิตเลยตอนนี้นะทุกคน อืม อื้อหือ นี่ครับครบแล้ว อันผมปิดเน็ตแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย